ข่าวด่วนครับทุกคน หมอลำสาวที่มีใบหน้ารับทรัพย์มากที่สุด วันนี้จะมีใครกันบ้างครับ ล่าสุดนะครับแอดมินอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับก็ได้ไปให้แม่หมอ <laughs> ไม่ใช่แม่หมอนะครับเป็นเพื่อนเนาะที่เขาดูโครงหน้าเป็นนะครับมาจิ้มจิ้มจิ้มหมอลำนะครับว่าใครจะมีโครงหน้าที่รับทรัพย์มากที่สุดครับทุกคนวันนี้จะไปฟังกันเลยครับว่ามีใครกันบ้างนะครับคนแรกนะครับนั่นก็คือนางเอกสาวแต้วสุกัญญาจากระเบียบวาทศิลป์นั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่านางเอกแต้วนะครับเป็นคนที่มีโหนกแก้ม รับทรัพย์ทั้งสองข้างแบบนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็เป็นคนที่หน้าชัดมากนะครับหน้าเขาเนี่ยจะสไตล์เหมือนถ้ามองเผินๆจะแบบโครงหน้าออกไปทางยาย่าหญิงนะครับลูกของแม่น้อยโพงามนะทุกคนซึ่งโหนกแก้มเนี่ยจะชัดมากนะครับแล้วก็ริมฝีปากบางเนาะสำหรับน้องแต้วสุกัญญาเพราะฉะนั้นแล้วโครงหน้าเป็นใบหน้าที่รับทรัพย์เนาะอีกหนึ่งคนนั่นเองนะครับทุกคนแล้วคนต่อมานะครับนั่นก็คือน้องป๋อมแปมอติพรนะครับนางเอกใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับซึ่งน้องป๋อมแปมเนี่ยเป็นคนที่มีใบหน้ารูปไข่นะครับทุกคนใบหน้ารูปไข่นั่นก็คือเป็นแบบวงรีเนาะแล้วก็ใบหน้ารับทรัพย์มากๆก็จะมีโหนกแก้มนิดๆนะครับแล้วก็ปากปากของน้องเนี่ยจะเป็นปากรูปทรงแบบกระจับเนาะเพราะฉะนั้นแล้วจะเป็นปากที่เก็บเงินเก็บทองอยู่นั่นเองนะครับนะสำหรับแม่หมอที่ได้เขียนมาให้นะครับสำหรับน้องป๋อมแปมก็เป็นโครงหน้าที่รับทรัพย์เช่นเดียวกันนะครับสำหรับนางเอกหมอลำ ต่อกันเลยครับทุกคนกับนางเอกคนนี้ครับนั่นก็คือน้องก้อยชาลินีครับน้องก้อยชาลินีเนี่ยเป็นคนที่โงเ่เฮงดีมากเลยนะครับทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็นตาจมูกปากนะครับเป็นอะไรที่มันแบบรับกันหมดเลยแล้วหน้าน้องเขาเนี่ยเป็นคนที่หน้าแบบ วงรีนะครับหน้าเป็นวงรีเป็นใบหน้าที่รับทรัพย์แล้วก็หน้าผากนะครับของน้องก้อยก็คือหน้าผากแบบ หน้าหน้าผากแบบชัดอะหน้าผากแบบรู้เลยว่าแบบหน้าผากรับทรัพย์เนาะของน้องก้อยชาลินีนะครับเป็นคนที่หน้าผากกว้างไหม หรือไม่กว้างของก้อยชาลินีก็ไม่กว้างนะแต่ว่าเป็นคนที่แบบเวลาเปิดหน้าผากออกแล้วอะเวลาใส่ชุดหมอลำแล้วน้องแบบเอาผมขึ้นอะอุ้มมองว่าก้อยชาลินีแบบใส่ชุดหมอลำสวยแล้วก็โง่เฮงหน้าน่ะคือได้หมดเลยเนาะเหมือนนางในวรรณคดีอะไรประมาณนั้นสำหรับน้องก้อยนะครับคนต่อมาครับนั่นก็คือหมอลำซิ่งแพรวพราวแสงทองนั่นเองครับทุกคนอันนี้ก็คือไม่ต้องพูดถึงเนาะโหนกแก้มใหญ่มากสำหรับคุณแพรวพราวแสงทองใหญ่นะที่นี้คือโหนกแก้มคือรับทรัพย์มากเราจะเห็นได้ว่าตาของคุณแพรวพราวเนี่ยเป็นคนที่ตาไม่ใหญ่มากนะทุกคนเพราะว่าโหนกแก้มเขาเนี่ยจะแบบจะเด่นมากเลยตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเป็นโหนกแก้มที่รับทรัพย์มากและจมูกครับคุณแพรวพราวคือไม่ต้องไปทำใหม่แล้วนะสำหรับจมูกจมูกนี้คือเป็นจมูกรับทรัพย์เลยนะที่แม่หมอบอกมาเนาะ <laughs> ที่แม่หมอบอกมาว่าจมูกนี้ก็คือเป็นจมูกรับทรัพย์เลยของคุณแพรวพราวแสงทองเนาะแต่นี้ในอนาคตเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะแก้หรือไม่หรืออะไรยังไงแต่ตอนนี้คือเป็นแบบหน้าแบบรูปทรงรับทรัพย์แล้วนะครับสำหรับคุณแพรวพราวแสงทองเนาะเป็นคนที่แต่งหน้านะครับขึ้นแล้วก็สวยมากๆนะครับนะคนต่อมาครับที่มีโง่เฮงรับทรัพย์อีกหนึ่งคนนั่นก็คือคุณใหม่พัชรีครับทุกคนนะคุณใหม่พัชรีไม่ต้องพูดถึงเลยในเรื่องของใบหน้าคือชัดมากในเรื่องของแก้มต่างๆนะครับซึ่งโหนกแก้มเนี่ยของเธอเนี่ยเป็นโหนกแก้มรับทรัพย์มากๆสำหรับคุณใหม่พัชรีนะครับแล้วก็เป็นคนที่หน้าผากกว้างนะครับเป็นคนที่แบบ อ่าหน้าผากเถิกอะนะครับทุกคนเป็นหน้าผากแบบอ้ำพัชราภาอะไรประมาณนี้นะคุณใหม่พัชรีนะเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องห่วงก็คือเก็บเงินอยู่แล้วก็เป็นโง่เฮงที่รับทรัพย์มากๆเลยนะครับสำหรับคุณใหม่พัชรีเนาะก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่าคุณใหม่เนี่ยมีงานอยู่ตลอดแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในกระแสโซเชียลตลอดเนาะแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับเยอะมากเป็นคนที่ใบหน้าแบบมีเสน่ห์นะครับมีเสน่ห์นะที่นี้คือสร้างความสุขให้กับคนรอบข้างได้นั่นเองนะครับสำหรับ คุณใหม่พัชรีเนาะผ่านไปครับกับอีกคนนึงนั่นก็คือน้องอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงครับอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงเป็นคนที่มีใบหน้าสวยมากทุกคนเนาะเป็นคนที่ใบหน้าฟ้าประทานมากๆแล้วก็อ่าโหนกแก้มชัดอีกหนึ่งคนสำหรับอ่าหมอลำเนาะอันนี้คืออุ้มขออนุญาตยกมาสำหรับคนที่มีแบบโง่เฮงดีจริงๆอ่ะสำหรับใบหน้านางเอกหมอลำอ่ะต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วน้องออมแอมเพชรบ้านแพงเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยคือเก็บเงินแบบค่อนข้างที่จะอยู่แล้วก็เป็นคนที่หน้าตาแบบ สวยอ่ะเป็นคนที่หน้าตาสวยแล้วก็มีเสน่ห์เพราะฉะนั้นแล้วเป็นคนที่ดึงดูดให้คนเนี่ยเอามันนี่มาให้ฉันได้นะสำหรับออมแอมเพชรบ้านแพงนะครับเป็นคนที่มีแววตาดึงดูดคนได้ดีมากๆดึงดูดพ่อยกแม่ยกได้ดีแล้วก็ปากเนี่ยสวยมากเป็นปากกระจับเนาะเป็นปากรับทรัพย์อยู่แล้วสำหรับน้องออมแอมแล้วก็มีใบหน้าที่คมแล้วก็โหนกแก้มชัด คือเป็นแบบเหมือนนางในวรรณคดีวรรณคดีอ่ะสำหรับออมแอมนะครับสวยมากๆเลยนะครับนะเป็นใบหน้าที่รับทรัพย์เป็นใบหน้าที่เฮงอีกหนึ่งคนสำหรับน้องออมแอมนะครับ อ่ะมาต่อกันเลยครับกับคนต่อไปนั่นก็คือคุณแอนอรดีนั่นเองนะครับอารินรัวเลยนะครับคุณแอนอรดีเนี่ยเป็นคนที่มีใบหน้าสะสวยมากนะครับหน้าตาเนี่ยจะคล้ายๆคุณเป้ยปานวาดเนาะแล้วก็ดูสิว่าคุณเป้ยปานวาดเนี่ยได้แฟนอภิมหาเศรษฐีเลยก็ว่าได้แล้วคุณแอนล่ะจะรอดอะไรนะครับเรียกได้ว่าคุณแอนอรดีเนี่ยเป็นคนที่มีใบหน้าโง่เฮงรับทรัพย์อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นปากเองปากของคุณแอนเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบเป็นเป็นแบบโดดเด่นมากในเรื่องของการรับทรัพย์แต่ใบหน้าของเธอเนี่ยเวลามันมารวมกันแล้วเนี่ยนะครับทุกคนคือใบหน้าที่แบบ คือมองแล้วแบบอยากเอาเงินไปให้อ่ะ <laughs> อ่ะจริงๆเชื่อไหม เอฟ ซี แฟนคลับที่เป็นแฟนคลับคุณแอนอรดีมองหน้าคุณแอนแล้วเหมือนแบบอยากเอาเงินไปให้เลยไหม นะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วหน้าคุณแอนอรดีคือดีมากแล้วก็เป็นคนที่ใบหน้ารับทรัพย์โง่เฮงดีมากครับทุกคนคือ คือเดินมาก็คือลอยมาแล้วอะคือแบบอยากให้คนแบบ อยากให้คนเห็นเห็นเธอตัวจริงเนาะสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นตัวจริงเป็นคนที่มีออร่ามากผิวผ่องใสนะครับแล้วก็ใบหน้าคือรับทรัพย์นะทุกคนสำหรับคุณแอนอรดีเนาะไม่แปลกใจเลยว่าตอนนี้ก็คือเป็นซ้อแอนไปแล้วนะสำหรับแอนอรดีนะครับมาต่อกันเลยครับกับ คนสุดท้ายคิดว่าหลายคนน่าจะรอคอยนั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ตอนนี้คือใบหน้าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงใครที่ไปศัลยกรรมได้ต้องไปศัลยกรรมให้เหมือนอุ๋งอิ๋งแล้วนะตอนนี้นะครับเพราะว่าเป็นใบหน้าที่รับทรัพย์เหลือเกินสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะไม่ว่าจะเป็นใบอ่าดวงตา ปาก จมูกนะครับอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่ธรรมชาติมากๆแล้วก็เป็นคนที่นี่แหละทุกคนเป็นใบหน้ารับทรัพย์แบบธรรมชาติเลยคือหลายคนไม่อยากให้น้องไปทำอะไรแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าน้องเนี่ยก็คือ อ่าไม่ต้องทำอะไรแล้วอะนะครับทุกคนสวยแล้วแล้วก็เป็นคนที่ใบหน้ารับทรัพย์เนาะอาจจะไม่ได้สวยโดดเด่นมากแต่ใบหน้าแบบเนี้ยเป็นใบหน้าแบบรับทรัพย์หน้าตาซื่อๆใสๆเนี่ยแค่มองเธอแวบเดียวเนี่ยทำให้คนเนี่ยอยากเอาแบบ เอามาลัยไปให้สักล้านหนึ่งอ่ะอุ๋งอิ๋งไปบ้านแพงอ่ะนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วไม่รู้ว่าโง่เฮงแบบนี้จะไม่ดีได้อย่างไรอุ้มพิ้มให้เป็นอันดับหนึ่งเลยสำหรับโง่เฮงที่ดีมากๆสำหรับการรับทรัพย์ ในตอนนี้แล้วก็ทุกๆตอนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะก็ไม่ต้องอวยเยอะก็เห็นเห็นกันอยู่แล้วนะครับสำหรับน้องสาวเนาะก็วันนี้นะครับอุ้มก็เอาเจ็ดท่านใช่ไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหรือแปด แปดเลยนะวันนี้แปดคนเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นแปดคนที่มีใบหน้ารับทรัพย์ที่สุดแล้วในอาชีพหมอลำนะครับเท่าที่อุ้มไปถามแม่หมอมานะวันนี้เรามีแม่หมอส่วนตัวนะครับประจำตัวอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับวันนี้ก็คือจิ้มมาเลยว่าใครในแบบโง่เฮงดีที่สุดนะครับวันนี้ก็ให้ทุกคนนั่นแหละครับทุกคนที่วันนี้ที่อุ้มอ่านไปเนาะก็เป็นคนที่ใบหน้ารับทรัพย์ที่สุดแล้วนะครับทุกคนเนาะก็ขอให้ทุกคนนะครับเฮงเฮงปังๆด้วยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะไปศัลยกรรมหน้าให้เหมือนอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงก่อนตอนนี้นะครับ ก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ